สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับนะฮะวันนี้ก็มีมาอัปเดตนะครับในเคสหนึ่งนะครับที่เจอคล้ายๆผมเลยนะครับ ผมเนี่ยไปสมัครแอป Easy มานะครับ Easy เขียวนะฮะแล้วเจอเหตุการณ์เหมือน ผู้หญิงคนนี้เลยอ่ะลองดูนะครับนี่นะฮะ ก็ไปกดกู้มานะครับนะฮะแล้วก็ โดนทวงอ่ะว่าเป็นหนี้อ่ะนะครับคล้ายๆผมเลยนะฮะเมื่อประมาณอาทิตย์ก่อนเนี่ยนะครับนะผมก็ลองสมัครดูแต่ทีเนี้ยมันเกิดเหตุการณ์ที่แบบเฮ้ยผมก็สังเกตนะ บอกว่าโอนสำเร็จแล้วโอนสำเร็จอย่างงู้นอย่างนี้เอ้ยมันไม่ใช่เว้ยเฮ้ยมันเหมือนน้องคนนี้เลยอ่ะ ยุทธไลฟ์สดมาเนี่ย 3-4 วันเนี้ย ผมจะบอกทุกคนเลยว่า เฮ้ย ทำไม Easy มันโทรมาทวงวะ ทำไมมันต้องให้เราชำระวะทั้งที่กูก็ไม่ได้ตังค์เลยสักบาทเฮ้ยทำไมทวงวะเนี่ยมันโอนไปไหนเนี่ยเหมือนน้องคนนี้เลย เฮ้ยมีจริงเว้ยเฮ้ยนะฮะนึกว่าโดนคนเดียวนะฮะนี่แบบนี้เลย น้องเขาบอกว่ามันโอนไปบัญชีเก่าหนูอย่างงู้นอย่างนี้ ไม่ได้ใช้เลยบัญชีเก่านี่โอ้โหเลิกใช้ไปนานแล้ว เฮ้ยหรือว่ามันจะโอนไปบัญชีเก่าผมแบบไม่ได้ใช้มาเป็นชาติแล้วมั้ง ก็แปลกนะมีทั้งข้อความอย่างงู้นอย่างนี้มีโทรมาอย่างงู้นอย่างนี้ ดีนะผมไม่รับและด่ากลับ นะฮะ เนี่ยมันเป็นแบบนี้เลย คล้ายกันเลยนะฮะใครที่เจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับ จะเอายังไงดี นะฮะ จะเอายังไงดีนะครับเนี่ยแหละคือมิจฉาชีพมันเป็นอย่างเงี้ยนะเงินก็ไม่ได้ยังมาทวงอีกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะฮะแล้วก็มีอีกเคสหนึ่งนะครับเครดิตโปรนะครับมีใครเจอบ้างเครดิตโปรนะครับสินเชื่อนี้นะครับก็หลายๆท่านก็คงน่าจะทราบดีนะครับว่าเอ้ย มันมีเครือข่ายอะไรบ้างอย่างงู้นอย่างนี้นะฮะฟินสุขบ้างซับพัดเครดิตโปรมาจากสินเชื่อมือโปรบ้างอะไรอย่างนี้ เจอกันบ่อยนะครับแล้วก็เป็นเคสเหตุการณ์แบบคนนี้อีกนะครับที่ หนูก็ไปกู้มาแอปเดียวแหละนะฮะเอ๊ะทำไมโอนมา 2-3 แอป ถ้าเป็นคนอื่นนะ ฮะถ้าเป็นคนอื่นนะครับ ไม่เหลือนะฮะ เอ๊ะทำไมถึงโอนมา 2-3 แอป มีใครที่ไม่เข้าใจบ้างนะฮะก็คนรอบนอกที่ไม่เข้าใจนะครับอาจจะมีหลายๆองค์กรทั้งหัวหน้างานทั้งเจ้าหน้าที่ นู่นนี่นั่นนะฮะที่ไม่เข้าใจ ว่า ทำไมถึงโอนมาให้อีก 2-3 ยอดทั้งที่กู้ยอดเดียว ไม่เจอไม่รู้หรอกครับ ต้องให้เจอกับตัว มันมีเคสแบบนี้จริงไอ้นี่ไม่ใช่หน้าม้าหรอกนะครับเขาก็เจอกันจริงๆนะครับผมไปเปิดอ่านแชทดูยังมีแชทที่เป็นพันๆแชทที่ยังไม่ได้อ่านด้วยซ้ำนะครับเนี่ยมันเจอแบบนี้เฮ้ยโอ้โหมันต้องมาบอกกันวะ แล้วทำไง เนี่ยแล้วทำไง กู้ยอดเดียวทำไมมันโอนมาให้อีก 2-3 ยอดแล้วหนูต้องจ่ายเหรอ นี่มันโดนบังคับกันให้ต้องจ่ายดอกแค่ยอดเดียวก็หลอนแล้ว แล้วดอกเบี้ยดิ 40-50% เกือบ100 หลอนไหมล่ะ นะฮะ จะทำยังไงอ่ะคอมเมนต์หน่อยจะทำยังไงอ่ะ เนี่ยไอเคสพวกนี้ไอสองเคสเนี้ย นะฮะ ผมยังไม่ได้กู้อีซี่อ่ะสมมติอ่ะกู้ไปแล้วอ่ะผมกู้ไปอ่ะ มันโอนไปไหนอ่ะแล้วทำไมต้องมาทวงอ่ะ ไม่รับสายก็ด่าก็บุญแล้ว หาว่าผมเป็นหนี้อีกดูอีซี่เขียวนะจำไว้ นะครับอีซี่เขียวนะโทรมานี่ผมไม่ค่อยอยากจะรับนะเพราะว่าทำงานนะครับรับไปก็เท่านั้นไม่รู้ใครจะเสียสุขภาพจิตมากกว่าใครนะคนไทยด้วยนะคนไทยนะคนไทยนะครับเลิกได้เลิกนะ รู้อยู่แก่ใจนะครับว่าทำงานพวกนี้นะครับผมเข้าใจนะ มีประกันสังคม จดทะเบียนถูกต้อง แต่ข้างในทำอะไรอ่ะ ข้างในทำอะไรอ่ะนะครับ หลักฐานทุกตัวนะครับหลักฐานทุกอย่างนะครับที่ว่า อะไรนะธนาคารรองรับอย่างงู้นอย่างนี้กรมกระทรวงการคลังนะครับถ้า เรายื่นกันจริงๆนะครับต้องตรวจสอบอีกทีนึงนะครับว่าแอปไหนถูกกฎหมายแอปไหนไม่ถูกกฎหมายนะครับก็อีกเรื่องนึงนะครับนะฮะแต่ถ้าแบบเนี้ย เราเจอแบบเนี้ยให้ทำยังไงอ่ะ นะครับดอกเบี้ยมันแพงนะครับแล้วก็โทรไปหาชาวบ้านเขาไปทั่วเนี่ย ค่าแพ็กเกจค่าเพชรค่าเกม มันก็คือดอกเบี้ย นั่นมันคือดอกเบี้ยถ้าพูดตามภาษาบ้านๆเราอะไม่ต้องคิดเยอะดอกเบี้ยคุณไปกดเหรอคุณไปสมัครเหรอค่าเพชรค่าเกม ระบบมันขึ้นให้คุณก็ตกใจเอ้ยสงสัยอย่างงู้นอย่างนี้ อ๋อมันเป็นแบบธรรมเนียมเป็นระบบนั่นดอกเบี้ยก็พูดตรงๆไปซะนะครับสรุปนะครับใครที่เจอ2เคสแบบนี้นะครับนะฮะที่ไปกู้แค่ยอดเดียวนะครับแต่โอนมา 2-3 ยอด งงนะฮะแล้วก็ใครที่ไปสมัครนะครับยังไม่ได้ตังค์สักบาทไม่ได้โอนเข้าบัญชีเราที่เราใช้ปัจจุบันไปโอนบัญชีไหนก็ไม่รู้เป็นระบบที่ทำหลอกตาหรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้วมาทวงที่เรา คอมเมนต์หน่อย สำหรับผมนะครับ บิดหมดอะไม่สนหรอก